กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องไข่ต้มกับเวลาที่ต่างกัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดทด เชิดอุดมรัตนราษฎร์บำรุง ที่มาและความสำคัญของโครงงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สังเกตเวลาที่ผู้ปกครองต้มไข่ให้รับประทานบางครั้งมีไข่ที่ต้มสุกทั้งฟอง บางฟองเหมือนไข่แดงยังไม่สุก จึงเกิดความสงสัยว่าทำไมที่เรากินไข่ต้มจะมีทั้งฟองที่สุกทั้งฟองและไม่ค่อยสุก กิจกรรมสืบเสาะอิสระ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ไข่ต้มมีกี่แบบ ถ้าต้มไข่ในเวลาที่ต่างกันไข่จะมีลักษณะอย่างไร 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการใช้เวลาในการต้มไข่ไก่ทางอินเทอร์เน็ต ไข่ต้มมี 3 แบบ คือไข่ลวก ไข่ยางมะตูม และไข่ต้มสุกทั้งฟอง ไข่ที่ถูกต้มใช้เวลาไม่นาน จะมีลักษณะไข่ขาวมีสีขาวข้น ไม่จับตัวเป็นก้อน ไข่แดงยังส้มสด ส่วนไข่ที่ถูกต้มเป็นเวลานาน จะมีลักษณะไข่แดงและไข่ขาวสุกทั้งฟอง 3. ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะให้นักเรียนนำไข่ไก่มาต้ม โดยใส่ไข่ไก่ให้พร้อมกันแล้วจับเวลาในการต้มที่ 3 5 7 9 12 และ 15 นาที ตามลำดับ 4. ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะเมื่อครบกำหนดเวลาต้มไข่ให้ตักไข่ออก 5. สังเกตและบรรยายไข่ต้มที่ 3 นาที ไข่แดงยังไม่สุก ไข่ขาวเริ่มสุกแต่ยังไม่จับตัวเป็นก้อน ไข่ต้มที่ 5 นาที ไข่แดงสุกบางส่วนเริ่มจับตัวเป็นก้อน ไข่ขาวเริ่มสุกทั้งหมด แต่ยังไม่จับตัวกัน ไข่ต้มที่ 7 นาที ไข่แดงเริ่มสุก ด้านในยังเหลว ไข่ขาวสุกมากขึ้น จับตัวกันเป็นก้อน ไข่ต้มที่ 9 นาที ไข่แดงสุกสีส้มเหลืองทั้งฟอง ไข่ขาวสุกทั้งฟอง ไข่ต้มที่ 12 นาที ไข่แดงมีสีส้มเหลืองและไข่ขาวสุกทั้งฟอง ไข่ต้มที่ 15 นาที ไข่แดงมีสีเหลืองและไข่ขาวสุกทั้งฟอง บันทึกผลการทดลอง นักเรียนบันทึกผลข้อมูลและร่วมกันสังเกตลักษณะภายในของไข่ไก่ที่ต้มแต่ละนาที สรุปและอภิปรายผล ความร้อนและเวลาที่ผลต่อความสุกของไข่ไก่ ไข่ที่ถูกต้มใช้เวลาไม่นานจะมีลักษณะเป็นไข่ลวกหรือไข่ยางมะตูม ส่วนไข่ไก่ที่ถูกต้มเป็นเวลานานไข่จะสุกทั่วทั้งฟอง ข้อค้นพบผลที่ได้จากกิจกรรมสืบเสาะนี้ นักเรียนสามารถบอกลักษณะของไข่และระยะเวลาในการต้มไข่ในช่วงนาทีต่างๆได้ โรงเรียนวัดทด เชิดอุดมรัตนราษฎร์บำรุง ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ